สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันในหมวดคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ค่ะครูเก๋นะคะจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เลขไทยกันค่ะเด็กๆเด็กๆเคยเห็นเลขไทยไหมคะลูก ใช่แล้วค่ะเลขไทยของเรานะคะ ก็มีเลข1ถึง9นะคะ แล้วก็มีเลข0ด้วยค่ะเด็กๆแต่วิธีการเขียนของเขานะคะ จะแตกต่างจากเลขอาราบิกที่เราเรียนอยู่นะคะลูก เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆอันนี้นะคะ อันนี้คือเลข1ไทยค่ะ เลข1ไทยของเรานะคะ เป็นเหมือนอะไรคะลูก เหมือนก้นหอยเลยใช่ไหมคะเด็กๆเหมือนก้นหอยนะคะ ม้วนนะคะเป็นเลข1นะคะลูกกลมๆแล้วก็ม้วนลงมานะคะ เลข1ไทยเด็กๆพูดสิลูก1ไทยค่ะ เลข1ไทยนะคะ แล้ว1ไทยมีค่าเท่าไหร่คะลูก เรามาดูกันเลยค่ะ เราจะไปหยิบจำนวนที่กับ1ไทยนะคะ เอ๊ะครูเก๋จะไปหยิบอะไรนะ ว้าว มาแล้วค่ะเด็กๆอันนี้ก็คือเต่า1ตัวนะคะ ต่อไปละคะ ครูเก๋จะไปหยิบอะไรนะที่อยู่ในบ้านของเรา จึ๊บมาแล้วค่ะ แปรงสีฟันนะคะ1อันนะคะเด็กๆ แปรงสีฟัน1อันนะคะ1นะคะ เอ๊ะต่อไปครูเก๋จะไปหยิบอะไรคะที่อยู่ในบ้านของเรา มาแล้วค่ะ อันนี้คืออะไรคะเด็กๆ สี1แท่งค่ะเด็กๆ สี1แท่งนะคะ เอ๊ะแล้วในบ้านเรามีอะไรอีกคะที่เป็นจำนวน1นี่ค่ะเด็กๆดินน้ำมัน1ก้อนนะคะ มันนุ่มนิ่มมากเลยค่ะ นะคะ เรามาทบทวนกันค่ะเด็กๆ เต่า1ตัว ดินน้ำมัน1ก้อน แปรงสีฟัน1อัน และสี1แท่งค่ะ อันนี้คือเลขอะไรคะลูก ใช่แล้วค่ะ เลข1ไทยค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ ก็เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้ค่านะคะของเลข1นะคะ ซึ่งเป็นเลข1ไทยนะคะ ซึ่งไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆลองไปฝึกการเรียนรู้ดูนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ